โอเคครับ เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สชุดนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า อันนี้เป็นเซตหม้อคั่วสแตนเลสสองใบเอาไว้สลับคั่วนะครับ แล้วก็มี shield เพิ่ม shield กันกระเด็น ตัว shield ตัวนี้ แกะกระดาษออกนะครับ จะเป็นอะคริลิกใส เวลาใช้งานก็คือเสียบไปที่จอยทั้งสามมุม ถ้าไม่ใช้ก็ดึงออกแบบนี้ครับ โอเค เรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องครับ พลาสติกต่างๆ พวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับ ที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้เนาะ แล้วก็กระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่ด้านหลังแกะก่อนใช้งานนะครับ เมื่อไหร่ที่กระดาษโดนความร้อนและความชื้นจะทำให้แกะออกยากมาก สูตรเดี๋ยวทางร้านส่งเป็นไฟล์ให้นะครับ พร้อมกับลิงก์วิธีการคั่วและวิธีการดูแลรักษาเครื่อง มาดูการทำงานของมอเตอร์ มอเตอร์ใช้งานได้สองระบบ ไฟบ้านสายสีดำเส้นนี้ครับ เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้าน ส่วนแบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับ แดงบวกดำลบ เวลาใช้งานเสียบให้ถูกสีถูกขั้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็มีคลิปที่แบตเตอรี่ใช้แบต สิบสอง โวลต์ แดงบวกดำลบ ห้ามสลับขั้วเด็ดขาด แบตเตอรี่ถ้าสลับขั้วช็อตทันทีครับ มาดูการทำงานสวิตช์จะเป็นสามสาม step แบบนี้ ตรงกลางคือปิด โยกมาขวามือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ตัวนี้เป็นระบบไฟบ้าน มาการกดรอบที่เหมาะสมจุดสีแดงหมุนไม้ตรงกันครับ มอเตอร์ปรับกดเร็วได้ ตรงกลางคือปิด โยกมาซ้ายมือตัวนี้ทำงานด้วยระบบแบตเตอรี่ครับ กรณีถ้าเราไม่ใช้แบตเตอรี่ สายตัวนี้เราไม่ต้องเสียบนะครับ ดึงออกได้เลย เหลือแค่ตัวสายของไฟบ้านอย่างเดียว โยกมาฝั่งนี้เครื่องก็แค่ไม่ทำงานนะครับ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องตกใจ โยกกลับไปในส่วนของไฟบ้านก็จะทำงานปกติ การล้างทำความสะอาดนะครับ ดึงสลักตัวนี้ออก แยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดา ตัวชุดมอเตอร์ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟห้ามล้างน้ำนะครับ ตัวชุดมอเตอร์ทางร้านรับประกันให้หนึ่งปี มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลย หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทางเครื่องครับ ยกล้างน้ำได้เลยนะครับ ในส่วนของหม้อสแตนเลสใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลยครับ เวลาสกปรกมากๆ แล้วก็หัวแก๊สสแตนเลสก็ใช้ฝอยเหล็กขัดได้ครับ หัวแก๊สต้องสะอาดนะครับ ตัวเครื่องใช้ฟองน้ำกับน้ำยาล้างจานก็เพียงพอครับ มาดูในส่วนของหัวเตาแก๊ส หัวเตาแก๊สใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้น หน้าตาแบบนี้หัวเร่งแรงดันสูงห้ามใช้เด็ดขาดนะครับ โอเคเนาะ ตัววาล์วทางร้านไม่ได้แถมให้นะครับ หาซื้อได้ตามร้านแก๊สทั่วไปได้เลย แล้วก็มาดูตรงนี้นิดนึงช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุดนะครับ เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้น้องก็ไม่ต้องสนใจก่อนใช้งานปรับให้สุดแบบนี้ การใช้งานกดแล้วก็บิด เปลวไฟเปลวไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้านิ่งๆแบบนี้ครับ กรณีถ้าช่องอากาศเปิดไม่สุด เห็นไหมครับว่าเปลวไฟจะเปลี่ยนสีแล้วเป็นไฟสีส้มลอยๆเลย ปรับให้ช่องอากาศเปิดให้สุดได้เปลวไฟสีฟ้านิ่งๆครับ แล้วก็รูอากาศตรงนี้ต้องสะอาดนะครับ ห้ามมีอะไรอุดตัน เห็นไหมเดี๋ยวผมให้ดู ถ้ามีอะไรอุดตันก็อากาศไม่พอได้เหมือนกัน ไฟตรงกลางไม่ออกนะครับ ออกเฉพาะวงนอก ความแรงไฟในการใช้ ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับ เน้นเลยว่าใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ แต่ถ้าไฟอ่อนไหม้ครับ ไฟแรงไม่ไหม้ แต่ถ้าไฟอ่อนเกินไปไหม้ โอเคครับ